สบายดีเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาใส่มองปะ เดี๋ยวเฮาสิใส่มองปะนี่อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาคือเก่า แล้วเฮาสิมายามเบิ่งตอนแลงเนาะ มากับทีมงานเฮา เฮากำลังใส่กะแนะ หมวกกะแนะ นี่เนาะ เฮากำลังใส่พาดมองไปได้ปลาสองโตเนาะ ถ้าตอนแลงเฮาสิมาเบิ่งอีกว่ามันสิถืกหลายส่ำเด้อ ปกตินี่พาดมองไปส่ำนั้นนี่ โอ้ย ปลานี่ส่ำสิกิน กินจนเบ้อ กินจนตราเบ้อ ไปหากินข้าวก่อนเนาะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งตอนแลงๆ อัดประตู หมดครบ เชือก เชือกเกิบ เกิบ เกิบ เกิบเปิ้นเปิ้นน้อยๆ แท้ ชุบชุบ ไปก่อน บันยากาศดีขนาดเนาะ ยามขี่รถนี่ มาฮอดแล้วเนาะพี่น้อง กระตุ้ม กระตุ้ม โอ้ สิถืกอยู่เด้ โอ้ เข็ด เข็ดไหม ฝนมีตกพี่น้องเอ้ย ฝนมีตก ต้องมายามเบิ่งหามีกบโดด หามีกบโดดมาเซอ โอ้ ได้แต่กะปูพี่น้อง ได้กะปูพี่น้องเอ้ย หอม สิไปซื้อ หมอนี่ก็ได้กะปูหิน โอ้ย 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 ได้สองโตพี่น้องเอ้ย เอาไปจับ ไปเบิ่งวังของเขาเนาะ ใหญ่ไหมพี่น้อง ใหญ่ไหม ย่างมาเห็นเพิ่นไกลหน้าไกลตา มีได้แล้วเพิ่น ชีวิตเจ้าต้องเสวยให้ข้า ไอ้เจ้ากะปูน้อย โอ้ ฮอยเกิบแต่บัดนี้ ฮอยเกิบงัว ใหญ่เด้อตัวนี้ เนาะพี่น้องเอ้ย จกเอาตามฮูตามฮัง ขบมือเด้อ กะปูขบมือ ไผพาเว้า ໄປຫາໃໝ່. ປີ້ງປາມອງ ປີ້ງປາມອງ. ໂອ້ຍ ເບັດຢູ່ໃສ? ແຊບບໍ່? ແຊບຮະ? ແຊບຫຼາຍບໍ່? ທຳມະຊາດເກີນບໍ່? ອ່ະເນາະ ວັນນີ້ກະມາຢ້ຽມມອງ ຫຼັງຈາກທີ່ໃຊ້ມາເປັນເວລາ 54 ປີ. ອຸ້ຍ ຫັ້ນ ເຂົ້າຈົນປົວຢູ່ ຖືກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເກັບ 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 ເບິ່ງ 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 ຕົວໃຫຍ່.
ກູເລີຍບໍ່? ອັນ ປົດເລີຍບໍ່? ປົດເລີຍ ຫາແນວເຊີນະ. ຖືກແລ້ວເນາະ ສອງໂຕ ສາມໂຕເນາະ. ສີ່ໂຕເນາະ. ທັນບໍ່? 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 ທັນເຊີຍເນາະ. ເອົາເລີຍ. ໄປເລີຍ ມາກູຢູ່ເທິງກໍໄດ້. ຮະ? ທັນເນາະ.
ເບິ່ງບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝົນຕົກ ຮຸ່ງເສຍ. ປາປາກພີ່ນ້ອງ ປາປະເປັນ ປາປະມີເປັນແລ້ວດຽວນີ້ ປາປະຕາຍ. ແດບ ແດບ. ພໍໄດ້ຢູ່ພໍໄດ້ກິນຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາຄືເກົ່າ. ບໍ່ແມ່ນບ່າວທ້າວ ແລະ ບໍ່ແມ່ນບ່າວບົວໄລເດີ <laughs> ບ່າວກະແນະ ກະໄນ <laughs> ບ່າວກະໄນໜ້ອຍ. ພໍໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກທີ່ກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວ ແຕ່ບໍ່ທັນເອົາເຂົ້າຂຶ້ນເລົ້າ. ກະໄນ ບໍ່ທັນແລ້ວກະໄນເອີຍ. ກູມາເລີຍ ກູມາເລີຍ. ໂອ້ ໃຫຍ່ເຕີບເນາະໂຕນັ້ນເນາະ. ຝົນກຳລັງຕົກເນາະພີ່ນ້ອງ ບາງຢ່າງນີ້ ນັ້ນເດ້ ຝົນກຳລັງໄປຮອດຫັ້ນ. ກຳລັງກູເນາະ ຖືອີກແລ້ວ. ນີ້ ໂຊແດ່ ພໍໂຊປາແດ່.
ປານ້ອຍ ປານ້ອຍ.
ຢ່າໃຫ້ວ່າປານີ້. ໂອ້ ພໍໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນ.
ອາຈານເພິ່ນມາແຕ່ບ້ານຈານພຸ້ນເນາະ ໃສ່ມອງ ວ່າລະໃຫຍ່ຕິ.
ອາຈານມາແຕ່ບ້ານຈານ ຈານໃຕ້ ແມ່ນບໍ່? ຈານເໜືອ. <laughs>
ມືຫາປາໂດຍສະເພາະແລ້ວ.
ຊ່າງລົງຫາປາ.
ມີແມ່ນ້ຳໃຫຍ່ເນາະ. ສ່ວນຫຼາຍເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໃສ່ມອງດອກ ເພິ່ນໄລ່ຈັບເອົາຢູ່ຕາມຫ້ວຍຮ່ອງ.
ເພິ່ນໄລ່ຄົບຫົວຄົບຫົວໂລດ.
ເອົາຫົວອາຫານຕິດດັງແລ້ວກໍມຸດລົງນ້ຳ.
<laughs> ຫົວອາຫານຕິດດັງ. ໝໍນ້ອຍໆເນາະ ໝໍກະແນະ.
กินกับหยังกะแซ่บ กินกับข้าวลอดช่องสิแซ่บอยู่บ่พี่น้อง
ปิ้งจับเด้อก่อนเอ้ย
ปิ้งจับหำเด้อมาก่อนเอ้ย ชงเฮงชงยานขี้มัน
มาก่อนกันแน่
อย่าให้ว่าพี่น้องเอ้ย ปลาอยู่หนองเฮาเอง ปลาธรรมชาติ ธรรมชาติ ธรรมชาติ ธรรมชาติของหนอง แนว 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 ยกเบิ่ง ยก ยกขึ้น เอ้ย บ่ต่ำกว่าห้าหกโต ส่ำสิกินพี่น้อง ตอกไปเลย นี่ก็ตอกจิหล่อ
เอาน้ำมาใส่ให้
เบิ่งบันยากาศพี่น้องเอ้ย เอาแล้วบ่ จิหล่อพี่น้องเอ้ย
เฮาบ่รู้อยู่ว่า
วิธีเอาจิหล่อที่บ่ผิดกฎหมาย
เอาจิหล่อต้องผิดกฎหมายอีกบ่ <laughs> เขากำลังฮู้เด้ ได้บ่ บ่
บ่ได้
นี่พี่น้องเอ้ย ปลาพอได้อยู่ได้กิน นี่เนาะ แต่ปลาปะมีเป็น เพราะว่าปลาปะตาย ปิ้ง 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 บันยากาศยามแลงนะพี่น้อง ม่วนสดชื่น ไม่เว้น นี่ว่าไอ้โซนผักหญ้าหุ่นไปเลยก็ง่ายก็งาม นี่แต่ผัก มือปลดมือสมังเฮา มาแต่ สั่งมาแต่บ้านจาน
บ้านเนือ
บ้านจานเนอโดยเฉพาะ
เนือสุดของ
เนือสุดของบ้านจาน <laughs> อ้างในตี้ 50 นะ อ้างในตี้ 50 นะ หั่นเสื้อ 50 นะ
50
เลิกนุ่งเสื้อสีแดงอีหลีแล้วเนาะ คือเจอไปเลยเด้
50 ลิเวอร์พูล จัดให้แมนยู เห็นว่า แมนยูนังไห้ 8-9 โตได้แหละ ประมาณ
ผลงานเนาะพี่น้อง
จะได้ทำ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตของบ้านเฮาเนาะ หลังจากที่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว แล้วก็ใส่มองปะ ยามค่ำแลงมาก็มาหายามมองยามเบ็ดยามไสแหละตอนแรก <laughs> สำเล่านิทาน <laughs> นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของบ้านเฮา เอาโง่เข้าลอกเข้าแลง ได้ยินเสียงเขาคนเขาตึงๆ ตึงๆ ตังๆ ม่วน แต่ว่าหายากได้บันยากาดแบบนี้ มื้อนี้ก็ว่าสิแล้วเฮ็ดไฮ่ เฮ็ดสวน เฮ็ดนา บ่มีถือ มีแล้วสำฝนตก ก็พากันมายามมอง เดี๋ยว EP ต่อไปนี่เฮาสิมาตีข้าว และเฮาสิมาจูบหนอง มาเบิ่งว่าปลาในหนองนี้นี่สิหลายส่ำเลอ
กดแชร์กดไลค์เด้อพี่น้องเด้อ
ถ้ามัก นี่ก็เป็นกะปูเนาะ เน่า <laughs> เหม็นเน่า
รีวิวผักมันเด้ บักโข
บันยากาดอยู่ท่งไฮ่ท่งนาเฮาเนาะ ยามแลงๆ มาก็สิหาอยู่เซอบ่ได้แล้วแหละ นอกจากบ้านเฮาเองเนาะ ไปอยู่ในเมืองก็บ่คือแหละในบ้านเฮา ก็มีต้นมะฮุ่งเนาะ หญ้าบ้านเฮา อยากกินก็สบาย อยากกินก็เมนเอา ตำเอา นี่ก็ไก่ จับปิ้งโลด อีหญ้า ผักโบหอมเฮาก็มีเบิด เพราะว่าเฮาเป็นเศรษฐกิจพอเพียง ถ้าบ้านเฮาก็ได้ ก็บ่ต้องใช้สารเคมีไปเลย เฮาไปซื้อนำตลาดก็เขามีแต่เร่งปุ๋ยเร่งสารเคมี เฮาก็อยู่บ้านเฮาก็สบาย ปลูกเองกินเอง นี่ยะ ขอแต่ปลูกมื้อละนิด มื้อละหน่อย มื้อละต้นก็เอา คือมะเขือนี่ก็ มื้อละต้น สองมื้อต่อต้นก็ได้ ขอแต่ว่าเฮอปลูก ก็มีกินแหละ
เปิดเนื้อที่
แบบใหญ่ขึ้นมา
น้ำบ่อาบน้ำนะ ถ่ายคลิปเอานะ กับวิธีการอาบน้ำครับ
นี่ก็อยู่แบบชีวิตบ้านเฮาเนาะ เด็กน้อยบ้านเฮาก็แบบนี้แหละ สิไปเล่นโทรศัพท์ไม่ได้เล่นใด เด็กน้อยบ้านเฮานี่ยากใด แถวบ้านนอกบ้านนา หญ้าลอย น้ำลอยท่า สบาย เด็กน้อยบ้านเฮา ตื่นเช้ามาไม่ได้วนหาเงินคือแถวอื่น มีแต่มีข้าวในกระติบเนาะ มีแจ่วในถ้วย ส่ำหนึ่งก็มีแฮงนะ บ่ต้องหวังชีวิตอันเลิศหรูหรูหราหลาย เฮาก็มีอยู่มีกินนั่นแหล้ว นี่ก็เป็นวิถีชิวิตของบ้านเฮาเนาะ เฮาก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ เฮาก็สิกลับเมือบ้านเมือซองก่อนเนาะ บ๊ายบาย จบคลิปแน่ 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 จบคลิปแน่
เอา ชอบคลิปนี้ ลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ
บ๊ายบาย
มาแบบเราสะ